ไปเป็นตัวแทนท่านเนาะ ก็อยากได้แบบสวยๆก็มี เราไปใส่กรอบเอา เราไปใส่กรอบใส่อันนี้เอาเนาะ เหรียญสวยๆเลย100นะคุณโยม เคลือบทองอย่างดี ลงยา สวยๆเลย
ครับอยู่ที่คำชะโนดนะครับ
ก็ร้อยเดียวคุณโยม
วันนี้ก็มีสวดมนต์ข้ามปี
สวยมาก แต่ว่าสวยๆแบบนั้นจะต้องใส่กรอบหน่อย ถึงจะไม่สึกง่าย เนื้อมันจะลอกไงคุณโยม
มนต์ข้ามปีนะท่านผู้ชม
แต่ถ้าจะเป็นลมดำนะก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งคลาสสิกเขาเรียกว่าคลาสสิก สีลมดำนะก็คือแบบว่าเป็นเนื้อโลหะแล้วก็ลมดำให้ดำแล้วก็ไม่ต้องใส่กรอบจนมันดำครับคุณโยม ถ้ามีตัวแทนท่านก็คือ เราก็ขอพรง่ายเพราะว่ามันอยู่ที่คอเรา ถ้าไปใส่รถก็อยู่ที่รถเรา นอกจากคุณจะมาทำบุญกฐินผ้าป่าต่างๆอะไรถึงจะได้คุณโยมท่านพระคุณท่านจะแจก สำหรับคนที่มาทำบุญนะ ทำโรงทานทำอะไรต่างๆถึงจะได้นะ แต่นี่เป็นโอกาสพิเศษเลยเนาะเรามาช่วงเทศกาลปีใหม่ เราไปทำงาน เรามาทำบุญด้วย และทีนี้เราก็ อยากได้วัตถุมงคลของทางวัด เป็นยังไง ก็มาเลือกดูโยม ถ้าเราสนใจเรามาดูแล้วก็มันจะต้องตาต้องใจเราเองนะบางทีของที่จะเป็นของเราเรามองแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าจะเป็นของเรา บางคนก็ชอบสะสมเนาะ เริ่มต้น50 บาทเองนะโยมหยอดตู้เลย หยอดตู้เลยเนาะ เผื่อไปทานก็ได้เผื่อไว้ก่อน เพราะว่า เป็นเหรียญที่ สร้างขึ้นเพื่อ ให้คุณโยมนี่แหละไปเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ หรือใครอยากจะตักบาตรวันเกิดเนาะใครปีชง ปีหน้าอยากรวมเอาไปสร้างกุฏินะ สร้างกุฏิ
บ่ได้ขาดสนาญาติพี่น้องทั้งสร้างส่วนบุญ
เพราะว่า เอาออกมามาให้คุณโยมซอยๆกันเนาะ
ต่อมานี้
ขัดแจกนี่โอ้
ก็มีนางสาว
เบิดแป๊บเดียวคุณโยม
สุธิดานี่ได้มาทั้งทาง 100 บาทก็ได้ขาดที่ใจเจ้าจังแม่นด
ไอ้บูชาดีกว่า ที่ได้ซอยกันทำ ที่ไม่ได้ติดหนี้ไปนำ
ี ต่อมาก็มีนายสุภชัย
เขาก็ได้ของขลังไปนำ
นี่ได้มาทางท่านที่ต่อเงิน100
เอาไปฝาก
บาทนี่นอตัวเจ้าได้แต่งทาน ฉันจะอวยพรในศรัทธาไทยแสงทรงท่านไปแล้วก็ให้ปงบุญมานำสู่มือให้เป็นล้านหมื่นแสน
เอาไปฝาก เอาไปฝากที่ครูมาก็ได้คุณโยม หรือผู้ใดมีรถ รถใหม่ รถเก่า
ศรัทธาเอ้ยอย่าได้ทุกข์ยากแค้นลำบากแนวใดเด้อสาพภัยทั้งมวลอย่าสิมากวนไกล
ว่ามีของดีของขลังเกี่ยวกับปู่ศรีสุโธ ถ้าเขา ได้ของดีที่ไปใส่รถคุณโยม เขา
ศรัทธาไทยท่านแล้วให้บุญนำคำช่วย
ขี่รถดูเนี่ย อุบัติเหตุเอียงต่างๆบางคนเนี่ยโอ้ได้รถมา
ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยอันความเจ็บไว้ไข้ศรัทธาทานกยามี
ไม่ใช่นอกสินะ
เจ้ามาทานเจ้านี่พรทรงสมประสงค์แน่เด้อเกียรติจำนงแนวใดให้ดังใจเด้อทาน
เอาเข้าลองเอาของดีไปซอยด้วยมัน สิดีเนาะ ลองเบิ่งเพราะว่าความเชื่อของเฮา
น้ำที่กลับขึ้นบ้านเฮือนสันบ้านซอง
มันเว้า
คอก็บ่ได้เห็นเว้นก็บ่ได้ตอง
บ่ได้ ก็คือเฮามา กราบมาไหว้นี่ล่ะเฮาก็เชื่อของเฮานี่ล่ะ
คุณเจ้าปู่ศรีสุโธ น้ำรักษาญาติพี่น้อง
ขนาดเฮาก็มาเนาะขนาดเฮาบ่มาหรอกเนาะ
น้ำรักษาญาติพี่น้องให้ถึงห้อง
คนก็บ่มาหลายแบบนี้เนาะคันคนบ่เชื่อเนาะ เพราะว่า
ยังสถานนั่นละเดือ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นี่โอ้คันผู้ใดได้เข้าไป
สาหัส
อยากมาอีกเลย
ทาง
มาผู้หนึ่งแล้วส่วนมา10ผู้บัด มันเป็นสถานที่ที่แปลก แล้วก็อธิบายคนอื่นฟังแล้ว โอ้ผู้ใดอยากมาเนาะ ผู้ใดฟังเรื่องเล่าของที่นี่
พี่น้องที่
คำชะโนดแล้ว
ทานที่ทำทาน
ต้องอยากมาอีกคุณโยม
ทานทรงพรตามูทาน
ผ้ใดมา
ขอเชิญพี่น้องเด้อ
เข้าเจ้าไปทำบุญทำการทำงานโอ้ขอ ถ้าเข้าเจ้าขอพรเอียงจังใดเฮ็ดเงิน หาเงินหาทองได้เป็นล้านหลายล้าน พอได้หลายล้านก็มาแก้บนเนาะคุณโยม มันเป็นความเชื่อทางจิตใจให้คนแบบว่า ทำงานแบบไหนคุณโยม ตั้งแต่ทำงานแบบไหน
เชิญนะพี่น้องเด้อลูกหลาน
แล้วมันจะเป็นเสริมบุญเสริมบารมีเฮานำ
แวะเข้ามาบริจาคเป็นปัจจัยในทาน
บ่ คันเฮาเฮ็ดนะมันก็มีแนวใดอยู่แล้ว
เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ทานที่
ผู้ใดมาหอดว่าหนึ่งแล้วอยากได้
ก็ค่อยทำทานเลย
เหรียญเจ้าปูเนาะ
ขอเชิญนะพี่น้องเด้อ
เหรียญเจ้าปูสุโธ ผ่านการ สวดพุทธาภิเษกปลุกเสกมาแล้ว ตอนนี้ก็มีให้เลือกอยู่แต่ว่าบางรุ่นก็เบิดแล้ว บ่บอกเราว่าได้เบิดแล้ว ผู้ใดมาก่อนก็ได้เลือกก่อนเนาะ เพราะว่า เริ่มต้น50 บาทนะคุณโยมบ่แพงเลย เพราะว่า เพิ่นเอามาให้ทำบุญเนาะคุณโยมเนาะเฮ็ดมาให้ทำบุญแล้วก็ เข้ามาเลือก แล้วก็ทำบุญ แล้วก็เป็นไส้ มันก็จะเป็นของดีคุณโยม ผู้ใดมีรถใหม่รถเก่าเอาไปใส่หน้ารถคุณโยม เพราะว่าผ่านการปลุกเสกมีแต่แนวดีๆโยมสวดใส่ สวดยัตติใส่นี่โอ้ย หลายงานแล้วคุณโยมเพราะว่า เหรียญแต่ละเหรียญนี่มันสิบ่คือกันเพราะว่า มันมีมาหลายปีแล้ว <laughs> บางรุ่นก็สลองศาลาบางรุ่นก็สลอง <laughs> ใครอยู่บ่มีก็สลองอันลานจอดรถ <laughs> มีสลอง หอแก้ว ยามมารอพระแล้วที่มีพระ พระพุทธอริยเมตตานาคาธิบดีศรีสุทโธ ผู้ใดอยากได้วัตถุมงคลที่เป็นของทางวัดเนาะก็ตามเสียงมาเลยมีจุดนี้จุดเดียวเนาะของที่เป็นของวัดเนาะ ผู้ใดอยากได้เหรียญจะปูเหรียญน้อยๆ50 บาทไว้แค่ให้ลูกให้หลาน ก็เล่นเชิญเจริญพรตรงนี้เลยเนาะคุณโยมเนาะทำบุญนำ ได้ของดีไปแขวนให้ลูกให้หลานนำ หรือเจ้าของเอาไปใส่แขวนเองก็ได้ บ่ได้ว่าบ่ว่าผู้ใด เอาไปแขวนนี่คุณโยม มีแต่ผู้อยากได้นำ บัดนี้มาใหม่เทื่อหน้านี่หลังปีใหม่นี่บ่ได้บ่มีเด้อคุณโยมเด้อ บ่มีเด้อบ่เห็นพระคุณเจ้าเด้อบัดนี้พระคุณเจ้าไปนอนอยู่กุฏิพุ่นละบัดนี้ บัดนี้นี่ หลังปีใหม่มาเนี่ยบ่เห็นดอกมีแต่หม้องจอดรถนี่ล่ะเห็นแต่รถจอด เป็นโอกาสดีแล้วครับเรียนเชิญเจริญพรคุณโยม เฮาจะได้ทำบุญนำแล้วก็ได้ของดีของขลังกลับบ้านนำ ของดีเอาไปอยู่ไสก็ดีคุณโยมเอาไว้บ้านก็ดีเอาไว้รถก็ดี เอาไว้โตเฮาก็ดีเอาไว้ติดกระเป๋าไว้ก็ดี ถ้ามาค้าขายก็ดี พกไปนำ เสริมบุญเสริมบารมีเสริม ไม่ได้เล่ก็เลยคนเพราะว่า บางคนบ่คันว่าบ่เชื่อ ก็สิบ่มาฮอดที่ดอกเนาะ คันว่าผู้ใดบ่เชื่อเนาะ ก็สิบ่มาฮอดคำชะโนดดอกเนาะ แต่จะมีความเชื่อในจักหน่อยเพราะว่า ครับเขียนได้ก็ได้อันใดก็ได้ขอแต่ว่าเหมาะกับเฮา เอาไปพกติดตัว มันขึ้นอยู่กับว่าเฮา ค้าขายเฮาย่างไปหม้องใด คันเฮาขึ้นรถขี่ไปตลอดเฮาก็เอาแนวไปติดรถเฮานำ คันเฮาค้าขายอยู่เฮียนเฮาก็เอาไปแนวไปติดเฮียนนำ ร้านค้าเฮานำจังซี่นะ มันบ่เจาะจง หรือแบบ เพราะว่าเป็นปู่ศรีสุทโธนี่เพิ่นดลบันดาล ทรัพย์โชคลาภเนาะคุณโยม ผู้ใดมาเนี่ยโอ้บางเทื่อ ฮะ สีบ่
ครับ มาหอดแล้ว มาทำบุญสากรมันก็ออกมาปฏิวัติ ซอยทานซ้ำ สร้างทำทานปฏิวัติเด้อ เชิญเลยพี่น้องเด้อทำบุญทำทาน วันนี้ทำบุญนี้ได้7 วัดพี่น้อง วัดละหน่อยๆนี้ก็ได้พี่น้อง วัดเท่าไรก็ได้ทำสร้างส่วนกุศล ทำบุญล่างบาปของเฮา นะครับ เอาทุกสิ่งความชั่วที่แต่งในร่างกายของเฮา ทำบุญปัดเป่าออกจากไป จะเอาของดีๆเข้ามาแทนที่ดังนั้นก็ขอเชิญเด้อ พี่น้องเรา ชาติ
อันนี้เป็นของวัดนะครับ ที่ปลุกเสกที่วัด ศรีสุโธ ที่คำชะโนดนะฮะนี่วัดออกเองนะฮะไม่เหมือนกับร้านต่างๆเหมือนกัน
เชิญบริจาคเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ทำบุญใจเย็น ปีหน้าก็ได้เก้าวัด ปีหน้าเด้อปีหน้าเก้าวัดปีนี้7 วัดเด้อ บ่ยากทำบุญเขาขี่รถไปฮอดไสถ้ามีวัดเขาจอดแล้วก็ลงไปที่หน้าศาลาการประเรียนมีตู้บริจาคพี่น้อง
อ่า ก็จะเป็นเหรียญเจ้าปู่เนาะ
มีตู้บริจาค
สำหรับที่เป็นลูกแก้ว
จอดลงตู้บริจาคแล้วก็เขียนชื่อไว้เด้อพี่น้องเด้อ
คันว่าเรื่องสีลูกแก้วนี่โอ้มันก็หลายแบบหลายอย่าง
เอาเขียนชื่อครับ
ก็อย่างสีเหลืองนี่เนาะเงินเกี่ยวกับเงินทองเนาะ
เรา ถ้าท่าน
สีเหลืองเงินทอง
ที่ท่าน
สีแดงสี
วัดที่เฮา
พลังอำนาจมี
ก็
ผู้ใดอยากได้
ไม่ได้พบ ไม่เชื่อก็ทดลองดูพี่น้อง
ใครอยากอันให้เว้าเอียงไงคนเสื้อฟังเสื้อง่าย ก็เอาสี แดงไป หรือผู้ใดอยากมีเสน่ห์เนาะมีสีชมพูเด้อคุณโยมเด้อ อันนี้ปูสีเด้อ ฮะ โอ้อันนี้ปูสีโซ่หมดเลย แต่ว่าเฮามักแบบใด
ขอเชิญพี่น้องเด้
อันนี้มันจะเป็นเนื้อ
อวันที่กลับบ้านกลับช่องที่ไปใส่มาใส่ก็ดี
อันจะงามแน่ เอาไปตั้งใส่หิ้งก็ได้
อันนี้ศูนย์ที่เช่าพระนะฮะ
โดยทาน
วัดศรีสุโธที่คำชะโนดนะครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิวิหารไว้ในวัดวาอารามศาสนา
เอา
ปัจเก่าสิ่งชั่วร้ายทำบุญส่ง
อันนี้ละ50 บาท
อันนี้เป็นร้านปกติทั่วไปที่ก็มาขายนะฮะ
ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอเชิญเลยครับเด้อ
อ๋อผายันบ่ เอาไปพันไว้จังใดก็ได้หรือเอาไปติดนานละล้านเอาไป จังใดก็ได้ เอาไว้มองดีๆนะ ได้เบิดได้เบิดเพราะว่าพระพุทธ
ในราคาเป็นกันเองนะครับของวัดนะครับ ถ้าจะได้ บ่เป็นของวัดกับดูนาเฮานี่ใกล้ๆหลายพี่น้อง หลายโพดเพิ่นก็ขายในราคาเป็นกันเองคือกัน ให้เช่าในราคาเป็นกันเอง พ่อค้าแม่ขายพ่อตาแม่ยาย นะครับ
ปั้นข้าวจี้ก็เช่าได้
ครับเตรียมให้เรียบร้อยเตรียมตัวให้เรียบร้อย
จีละ10 บาท
ถ้าท่านอยากจะได้น้ำศักดิ์สิทธิ์กลับบ้านไปด้วยก็อยู่ด้านในเมืองพญาที่เราจะได้เข้าไปด้วยนะครับถ้าไม่มีก็นะครับ
จีละ 10 บาท เช่าได้ 10 บาทกินอิ่มเลยพี่น้องเลย
นะครับ
แถมไม้
มาแล้วหนึ่งพรความสำเร็จออกกลับบ้านไม่ได้สองน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับเป็นตัวแทนของคำชะโนด
แถมไม้แถมถุงพร้อมมันบ่
นะครับเตรียมให้ได้เลยนะครับเราถวายร่วมกันได้นะครับโชค
โอ้ ผมเอาดอกพ่อค้าดำพด
เชิญนะครับคุณแม่ลูกค้ามาได้นะครับ
พ่อค้าดำคืออย่างเขาก็เอาดอก ดำก็ดำสะอาดบ่ ไม่ได้เติมบ้านเพราะธรรมชาติด้วยดำมันบ่